เผ่ามิ้งคืออะไร และพวกเขาแข็งแกร่งขนาดไหน เดี๋ยวเรามาดูกันในคลิปนี้เลยดีกว่าครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Shinobi Rising ในที่สุดก็ถึงเวลากันสักทีนะครับ ที่เราจะหยิบเรื่องราวของเผ่าพันธุ์ต่างๆ ในเรื่องวันพีชมาพูดคุยกัน ผมก็เลยถือโอกาสหยิบเรื่องราวของเผ่ามิ้งมาเปิดโปรเจกต์เผ่าพันธุ์ในเรื่องวันพีชกันก่อนเลย ยังไงก็จะพยายามทำให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้เลยนะครับ ถ้าเกิดว่ามันมีข้อมูลตรงไหนที่ผิดพลาด หรือผมตกหล่นอะไรไปแล้วล่ะก็ ผมก็ต้องกล่าวขออภัยเพื่อนๆมาณที่นี้ด้วยนะครับ สามารถคอมเมนต์เข้ามาพูดคุย ติเตือนกันได้ตลอดเลยนะ เดี๋ยวเอาไว้ว่างๆ ผมจะเข้าไปอ่านไปตอบคอมเมนต์ของเพื่อนๆกันนะครับ ยังไงก็อย่าลืมกดปุ่ม Subscribe ไลค์แชร์เป็นกำลังใจให้ผมกันด้วยนะ แล้วก็อย่าลืมไปกดติดตามช่อง Shinobi Movie กันด้วยนะครับ ถ้าพร้อมกันแล้วก็ เราไปดูเรื่องราวของเผ่ามิ้งกันเลยดีกว่าครับ เผ่ามิ้งคืออะไร เผ่ามิ้งคือเผ่าพันธุ์มนุษย์ที่มีรูปร่างเหมือนกับสัตว์ และทุกคนก็จะเป็นสัตว์ขนปุย สัตว์หน้าขน ขนนุ่มนิ่ม เช่นพวกสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม สุนัข แมว เสือ หมี หรือกระต่ายครับ พวกเขาจะมีนิสัยแปลกๆ นั่นก็คือการติด skinship หรือที่พวกเขาเรียกกันเองว่า minkship นั่นแหละครับ มันคือการเอาตัวเองเนี่ยเข้าไปใกล้ชิดกับคนข้างๆ จนถึงขั้นแตะเนื้อต้องตัวกันเลย ซึ่งโดยปกติแล้วอะไรแบบนี้เนี่ย พวกเราก็จะทำกันแค่กับคนที่เป็นแฟน หรือสัตว์เลี้ยงนะครับ เนี่ยอย่างเช่นไอตัวเนี่ย อันนี้คือเนียนนะ อิจฉาโว้ย อีกอย่างที่ทำให้ผมชอบเผ่ามิ้งมากๆเลยก็คือ ความรักพวกพ้องของพวกเขาครับ ที่ถึงแม้ว่าจะต้องสูญเสียบ้านเกิด โดนทรมานจนพิการ หรือแม้ตัวเองจะต้องถึงขั้นตุยไปเลยเนี่ย พวกเผ่ามิ้งเขาก็จะไม่ยอมขายเพื่อนเป็นอันขาดครับ ซึ่งเผ่าพันธุ์นี้จะเป็นเผ่าพันธุ์ที่มีความแข็งแกร่งมากๆเลยด้วย สังเกตได้จากการที่เหล่าเด็กๆเผ่ามิ้ง หรือแม้กระทั่งเผ่ามิ้งที่เป็นทารก พวกเขาก็จะสามารถต่อสู้กับศัตรูระดับลูกกระจอกของไคโด ที่กินผลสมัยได้เลยนะครับ ผู้เฒ่ามอนจี้แห่งเผ่าพันธุ์มิงเป็นคนพูดข้อมูลนี้ออกมาในวันพีชอนิเมะตอนที่ 757 เลยนะครับ เขาบอกว่ามันเป็นสัญชาตญาณของชนเผ่าของเขานะครับ แต่ก็คงจะไม่ถึงขั้นที่เกณฑ์ออกไปต่อสู้ ไปรบทำสงครามกับชนเผ่าอื่นอะไรหรอกนะครับ แค่พวกเขาสามารถป้องกันตัวได้นี่ก็สุดยอดมากแล้ว พวกที่ได้รับการไว้ใจให้เป็นนักรบประจำเผ่านี้เนี่ย ก็น่าจะเป็นพวกที่ได้รับการฝึกฝนมาเป็นอย่างดี อย่างเช่นพวกกาเดียน พวกมัสเกตเทีย พวกทหารเสือ นักรบของเผ่ามิงอย่างวันด้าอะไรประมาณนี้นะครับ โดยในการต่อสู้นั้น พวกเขาก็จะมีร่างกายที่แข็งแกร่ง มีระบบการเผาผลาญที่รวดเร็วอย่างมหาศาล มันจึงทำให้คนจากเผ่ามิงเนี่ยสามารถฟื้นฟูสภาพร่างกายจากอาการบาดเจ็บได้ดีกว่าคนปกติทั่วไป แล้วก็จะมีความสามารถพิเศษในฐานะสัตว์แต่ละชนิดของตัวเอง เช่นเขี้ยวเล็บ จมูก หรือหูที่มีการรับกลิ่น รับเสียงได้ดีกว่าคนปกติทั่วไปหลายเท่า ซึ่งพวกเขาเนี่ยก็จะไม่ได้หยุดอยู่แค่การใช้สัญชาตญาณในการต่อสู้เท่านั้นนะครับ พวกเขายังมีการฝึกฝน การใช้อาวุธในการต่อสู้ เพิ่มความอันตรายให้กับตัวเองในการต่อสู้ได้อีกด้วย อีกหนึ่งความสามารถที่เป็นเอกลักษณ์และจุดเด่นของคนจากเผ่ามิ้งเลยก็คือ การปล่อยกระแสไฟฟ้า ที่เรียกว่าอิเล็กโทรออกมาจากร่างกายได้ ไม่สิ ต้องเรียกว่าสามารถสร้างขึ้นมาได้มากกว่า ที่มันก็จะเกิดขึ้นมาจากการเสียดสี ระหว่างขนที่อยู่ตามร่างกาย เหมือนกับที่เวลาเราเอาลูกโป่งมาถูกับผมนั่นแหละครับ แต่ถ้าว่ากระแสไฟฟ้าที่มันออกมาจากร่างกายของคนเผ่ามิ้งเนี่ย มันก็จะมีความรุนแรงมากกว่าหลายเท่าเลย เพียงแค่สัมผัสไปที่เป้าหมาย คู่ต่อสู้ พวกเขาก็จะเกิดอาการช็อต ชักกระตุกจากกระแสไฟฟ้า จนหมดสติไปได้เลยทีเดียวครับ แน่นอนครับว่าคนจากเผ่ามิงเนี่ย เขาก็สามารถฝึกฮาคิเกราะและฮาคิสังเกตได้เหมือนกัน และอีกหนึ่งอย่างที่ร้ายกาจมากๆนั่นก็คือ การกลายร่างในคืนพระจันทร์เต็มดวงของชนเผ่ามิงที่จะเรียกกันว่าซูลอง มาจากภาษาญี่ปุ่นครับ แปลเป็นภาษาไทยประมาณว่า สิงโตแห่งดวงจันทร์ ถ้าเอาให้มันสวยงามกว่านี้ก็ ราชสีห์จันทราครับ การที่จะแปลงร่างเป็นร่างนี้ได้นั้น คนจากเผ่ามิงจำเป็นที่จะต้องจ้องมองไปที่ดวงจันทร์เต็มดวง โดยที่ไม่มีอะไรมาบดบังเลยทั้งนั้น แม้กระทั่งก้อนเมฆครับ แต่ทว่าหลังจากที่เปลี่ยนร่างเป็นซูลองแล้ว พวกเขาก็จะอาละวาดทำลายข้าวของ โดยที่ไม่สามารถควบคุมตัวเองได้เลย และถ้าเลวร้ายกว่านั้นก็คือ พวกเขาจะไม่สามารถคืนสติคืนร่างเดิมได้ ก็คือจะอาละวาดไปเรื่อยๆจนหมดแรง สิ้นใจตายไปเลยนั่นเองครับ มันจึงทำให้เผ่ามิงหลายๆคน เมื่อต้องตกอยู่ในคืนพระจันทร์เต็มดวง พวกเขาก็จะพากันเก็บตัวกันอยู่ในที่พักอาศัยนั่นเองครับ แต่ถ้าหากคนของเผ่ามิงฝึกฝนทักษะการใช้ซูลองนี้ พวกเขาก็จะสามารถควบคุม เป็นเจ้าของขุมพลังอันมหาศาลนี้ และใช้ประโยชน์จากมันได้มากมายเลยครับ โดยหลังจากที่เผ่ามิงอยู่ในร่างซูลองแล้ว พวกเขาก็จะมีขนาดตัวที่ใหญ่โตมากขึ้น แข็งแกร่งมากขึ้น ขนที่เป็นผม และส่วนที่เป็นหางก็จะยาวมากขึ้น มีนัยน์ตาสีแดง บุคลิกของพวกเขาเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นคนที่ร่าเริงอารมณ์ดีมาจากไหนแล้วล่ะก็ จะเปลี่ยนแปลง กลายเป็นคนที่เงียบขรึมเย็นชา เหมือนกับว่าเป็นคนละคน และที่สำคัญเลยก็คือ สามารถปลดปล่อยกระแสไฟฟ้าออกมาจากร่างกายได้อย่างมหาศาล จนสามารถพุ่งตัว เคลื่อนที่ไปในอากาศอย่างรวดเร็ว ยากที่จะตามการเคลื่อนไหวของพวกเขาได้ทันเลยทีเดียวครับ โดยรวมแล้วร่างซูลองนี้ ถือเป็นการวิวัฒนาการพัฒนาอย่างก้าวกระโดด ถ้าพูดเอาฮาเลยก็คือ พวกเขาเนี่ยก็จะเหมือนกับอยู่ในร่างซุปเปอร์ไซย่าของเผ่ามิงเลยล่ะครับ ต่อมาจะเป็นสถานที่ที่พวกเผ่ามิงอาศัยอยู่กันครับ นั่นก็คืออาณาจักรโมโคโมะที่ตั้งอยู่บนเกาะโซ คำว่าโซเนี่ยก็จะเป็นภาษาญี่ปุ่นครับ ที่แปลเป็นภาษาไทยว่าช้าง เกาะโซนั้นจะเป็นเกาะที่ตั้งอยู่บนหลังของช้างยักษ์ที่มีชื่อว่าสุนิชาครับ คำว่าสุนิชาเนี่ยมันก็จะมาจากภาษาฮินดี แปลเป็นไทยว่าพญาช้าง ซึ่งผมก็อยากจะขอแนะนำเพื่อนๆเอาไว้ก่อนนะครับ ว่าอย่าเอาคำนี้ไปใช้ล้อเลียน บูลลี่เพื่อนๆเลยนะครับ <laughs> ซึ่งเจ้าสุนิชาเนี่ยเขาก็จะคอยเดินเคลื่อนที่ไปเรื่อยๆภายในน่านน้ำของ New World หรือโลกใหม่เป็นสาเหตุหลักที่ทำให้ log pose ไม่สามารถล็อกตำแหน่งไปที่เกาะโซได้นั่นเองครับการที่จะมายังเกาะโซได้เนี่ยนอกจากการเดินทางแบบสุ่มเจอโดยบังเอิญแล้วก็ยังสามารถใช้ Vivre Card ที่ได้มาจากคนของเผ่ามิงนำทางมายังเกาะโซได้นั่นแหละครับการที่สุนิชาต้องแบกเมืองไว้ที่หลังและเดินไปเดินมาแบบไม่พักเนี่ยว่ากันว่าในอดีตสุนิชาเคยทำเรื่องร้ายแรงโดยไม่สามารถให้อภัยได้จึงได้รับโทษทัณฑ์ให้ไม่สามารถอาละวาดหรือเคลื่อนไหวได้ตามใจตัวเองครับจะต้องมีคนคอยออกคำสั่งให้ทำเท่านั้นแล้วก็โดนให้แบกเมืองเดินไปเรื่อยๆแบบไม่มีที่สิ้นสุดจนกว่าชีวิตจะหาไม่ ซึ่งมันก็จะยังไม่ได้มีการเปิดเผยออกมาอย่างเป็นทางการนะครับว่าสุนิชาเนี่ยเคยก่อเรื่องอะไรมากันแน่แต่ถ้าใครที่ติดตามมังงะวันพีชกันมาตลอดเนี่ยก็อาจจะประติดประต่อเรื่องราวและเดากันได้ใช่ไหมล่ะครับว่ามันอาจจะเป็นเรื่องราวที่เกี่ยวเนื่องเชื่อมโยงเป็นเรื่องเดียวกันกับเรื่อง100ปีแห่งความว่างเปล่าที่ก็จะเป็นสงครามการต่อสู้ระหว่างจอยบอยกับเหล่า20อาณาจักรซึ่งสุนิชาเนี่ยก็จะร่วมต่อสู้อยู่เคียงข้างกันกับทางฝั่งของจอยบอยนั่นเองครับสุดท้ายมันก็เป็นทางฝั่งของจอยบอยที่ได้รับความพ่ายแพ้ครับสุนิชาเนี่ยเลยน่าจะถูกทำโทษให้แบกเมืองเดินไปเดินมาภายในทะเลนิวเวิลด์จนถึงปัจจุบันนั่นแหละครับอันนี้มันก็เป็นเพียงแค่ความคิดเห็นการคาดเดาของผมเพียงคนเดียวเท่านั้นนะครับเปิดเผยมาจริงๆมันอาจจะไม่เป็นแบบที่ผมคิดก็เป็นได้แล้วเพื่อนๆคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับประเด็นนี้ก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันหน่อยนะครับ เรื่องราวของสุนิชาเนี่ยพอฟังไปแล้วมันก็แอบทำให้ผมคิดถึงจนอยากจะจับเรื่องราวของสุนิชามาเชื่อมโยงกับตำนานเทพกรีกอย่างเรื่องราวของโคนอสหรือโคนอสโคนัสที่โดนลูกชายของตัวเองอย่างซูสโค่นล้มอำนาจหลังจากที่โคโนสพ่ายแพ้ซูสก็ได้ขึ้นเป็นมหาเทพและออกคำสั่งให้โคโนสเนี่ยแบกโลกทั้งใบเอาไว้ตลอดชีวิตแต่บางสื่ออย่างเช่นในเกม God of War เนี่ยก็บอกว่าซูสสั่งให้โคโนสแบกวิหารแพนโดราเดินไปเดินมาอยู่ภายในทะเลทรายอย่างไม่มีวันสิ้นสุดครับแต่จริงๆแล้วตัวของอาจารย์โอดะเนี่ยได้รับแรงบันดาลใจในการออกแบบตัวละครช้างสุนิชามาจากภาพวาดของศิลปินอัจฉริยะชาวสเปนที่มีชื่อว่าซันปาโดดารี ซึ่งงานวาดส่วนใหญ่ของเขาเนี่ยมันก็จะอัดแน่นไปด้วยจินตนาการที่เหนือจริงมากๆเอาจริงๆมันก็เหนือจริงมาตั้งแต่การเซตหนวดของเขาแล้วล่ะครับ <laughs> ซึ่งหนึ่งในนั้นเนี่ยมันก็คือรูปวาดที่มีชื่อว่า Dream Cassette by the Fight of the Bee Around a Promigate a Second Before Awakening ในปี 1944 ซึ่งในภาพพวกนี้เนี่ยมันก็จะมีช้างขาเรียวยาวแบกสิ่งปลูกสร้างขนาดใหญ่ไว้บนหลังเดินอยู่ในฉากคล้ายๆกับสุนิชาในเรื่องวันพีชเปียบเลยใช่ไหมล่ะครับ นอกจากที่สุนิชาจะเดินไปเดินมาในทะเลแล้ว เขาก็ยังมีการอาบน้ำด้วยนะครับ โดยจะอาบวันละ2 ครั้ง โดยการใช้งวงของเขา สูบน้ำทะเลจำนวนมหาศาลแล้วพ่นไปที่หลัง เกิดเป็นอุทกภัยครั้งใหญ่ที่สร้างความเสียหายเป็นอย่างมาก ที่ชาวเผ่ามิงเรียกปรากฏการณ์นี้ว่าฝนกระทุครับ แต่พวกเขาเนี่ยก็ได้ปรับตัวเข้ากับภัยพิบัตินี้ เปลี่ยนให้มันกลายมาเป็นระบบสาธารณูปโภค ที่สามารถสร้างประโยชน์ให้กับประชาชนภายในอาณาจักรโมโคโมะได้อย่างมหาศาลเลยล่ะครับ ไม่ว่าจะเป็นน้ำเจ้าปัญหา ที่เขาก็จะสร้างระบบกรองน้ำขนาดใหญ่ ไว้ที่ใจกลางของเมือง เมื่อกรองน้ำเสร็จแล้ว น้ำที่ได้มันก็จะถูกลำเลียง แจกจ่ายไปทั่วทั้งอาณาจักร กลายเป็นน้ำสำหรับประชาชนเพื่อใช้บริโภคภายในประเทศ และนอกจากน้ำแล้ว ก็จะมีพวกสัตว์ทะเล เช่นพวกปลาจำนวนมหาศาลติดมากับน้ำเพื่อเป็นอาหารสำหรับคนเผ่ามิงด้วย แต่ก็ต้องระวังอันตรายจากพวกฉลามกันด้วยนะครับ ต่อมาเรามาดูนักสู้ที่แข็งแกร่งที่สุด แข็งแกร่งเป็นอันดับต้นๆของเผ่ามิงกันดีกว่าครับ ซึ่งมันก็จะมีบุคคลในใจของเพื่อนๆกันหรือเปล่า เราก็ไปดูกันเลยดีกว่าครับ เริ่มต้นที่ตัวของเปคอมครับ เขาเป็นเผ่ามิงสายพันธุ์สิงโต เผ่ามิงเพียงคนเดียวที่เข้ามาเป็นลูกสมุนของบิ๊กมัมคอยทำหน้าที่เก็บค่าคุ้มครองจากอาณาจักรต่างๆ ภายในอาณัติของกลุ่มโจรสลัดบิ๊กมัม โดยตัวของเปคอมเนี่ย เขาได้รับภารกิจจากบิ๊กมัมให้ไปชิงตัวของซีซ่ามาจากกลุ่มหมวกฟาง เมื่อทำสำเร็จแล้วก็ให้ทำลายกลุ่มหมวกฟางทิ้งซะ จนกระทั่งเปคอมได้มาพบว่าบ้านเกิดของตัวเองถูกทำลายจากแจ็คแห่งภัยแล้ง ลูกสมุนของไคโด และทราบข่าวจากเพื่อนๆเผ่ามิงของเขา ว่าพวกเขาเนี่ยได้รับการช่วยเหลือจากกลุ่มหมวกฟางทำให้ตัวของเพคอมละทิ้งคำสั่งของบิ๊กมัมปล่อยตัวของกลุ่มหมวกฟางให้หนีไป แต่ทว่าตัวของคาโปเน่เบชกลับไม่พอใจในการตัดสินใจด้วยอารมณ์ส่วนตัวของเพคอมครับทำให้เบชต้องการที่จะกำจัดตัวของเปคอมทิ้งซะ แต่ตัวของเปคอมก็สามารถรอดตายมาจากเหตุการณ์ในครั้งนั้นได้ครับ ความแข็งแกร่งของเขาจะปรากฏออกมาให้พวกเราได้เห็นกันในช่วงท้ายของภาคเกาะเงือกครับ ในตอนที่เพคอมเนี่ยมาเก็บค่าคุ้มครองจากเกาะเงือก เขาก็ได้เจอกับตัวของคาริบู ผู้ที่กินผลปีศาจสายโลเกีย ผลบึงครับ คาริบูเนี่ยก็ได้เข้ามาโจมตีตัวของเปคอม ด้วยปืนกลเกตตัลลิง แต่ทว่าตัวของเปคอมเขาก็ไหวตัวได้ทันครับ งัดพลังจากผลปีศาจผลเต่าออกมาใช้ป้องกันการโจมตีของคาริบู และสวนกลับไปด้วยหมัดเคลือบฮาคิเกราะจนสามารถโค่นล้มตัวของคาริบูลงไปได้อย่างง่ายดาย เราจะได้เห็นตัวของเปคอมใช้ร่างซูลองในช่วงท้ายของวันพีชภาคเกาะโฮเค้ก โดยหลังจากที่ลูฟี่สามารถเอาชนะตัวของคาตาคุริได้แล้ว เขาก็บาดเจ็บจนหมดสภาพครับ ก็ได้ตัวของเปคอมนี่แหละ ที่เข้ามาช่วยพาหนี และใช้ร่างซูลองถ่วงเวลาขุนพลขนมหวาน เพื่อที่จะให้ลูฟี่หนีไปให้ได้ครับ โดยแลกกับการเสียสละของตัวเอง จนในปัจจุบันเนี่ยเราก็ยังไม่รู้ชะตากรรมของเปคอมครับ ว่าเขาจะเป็นตายร้ายดียังไงบ้าง ต่อมาก็จะเป็นตัวของ Black Back Black Back เป็นเผ่ามิ้งสายพันธุ์กอริลลา เขาคือหนึ่งในสมาชิกของกลุ่มกาเดียน ที่นำโดยตัวของเนโกะบาบูชิครับ สไตล์การต่อสู้ของเขาเนี่ยก็จะเน้นการใช้พลัง และหมัดลุ่นๆนี่แหละครับ เข้าไปซัดกับคู่ต่อสู้ เราจะได้เห็นร่างซูลองของ Black Back ในการต่อสู้ที่โอนิงาชิมะ ที่เขาเนี่ยก็จะเข้าไปเป็นหนึ่งในคนที่เข้าไปช่วยเปิดทางให้กับตัวของเนโกะมาบูชิ และอินุอาราชิได้เข้าไปต่อสู้กับตัวของไคโดนั่นแหละครับ รอดดี้ รอดดี้เป็นหนึ่งในเผ่ามิงสายพันธุ์กระทิง และเป็นหนึ่งในสมาชิกของกลุ่มกาเดียน ซึ่งรอดดี้เนี่ยเขาก็เป็นหนึ่งในเผ่ามิงไม่กี่คนครับ ที่เคยเข้าประทะกันแบบดุเดือดเลือดพล่านกับ Monkey D. Luffy พระเอกของเรานี่แหละครับ ซึ่งในตอนนั้นรอดดี้เขาก็สามารถไล่ต้อนลูฟี่ได้พอสมควรเลยด้วย โดยปกติแล้วตัวของรอดดี้เนี่ยเขาก็จะพกดาบขนาดใหญ่ไว้ที่หลังของเขาเสมอเลยล่ะครับ แต่เราก็จะไม่ได้มีโอกาสเห็นเขาใช้มันในการต่อสู้หรอกนะครับ มันจึงทำให้เราไม่รู้ว่าเขาสามารถใช้ดาบได้เก่งแค่ไหน แต่เราก็จะได้เห็นรอดดี้ในร่างของซูลอง ช่วงการต่อสู้ที่โอนิงาชิมะ ที่เขาก็จะเป็นหนึ่งในคนที่เข้าไปช่วยเปิดทางให้กับอินุอาราชิ และเนโกะมาบูชิอีกเช่นกันครับ ลินเบิร์ก มาถึงคนนี้มันก็ค่อนข้างที่จะแปลกกว่าเพื่อนในคลิปนี้สักหน่อยครับ เพราะเขาคือลินเบิร์ก คนเผ่ามิงสายพันธุ์แมว ที่สังกัดอยู่กับคณะปฏิวัติดำรงตำแหน่งผู้บัญชาการทิศใต้ ซึ่งเราก็จะยังไม่ได้รับรู้รายละเอียดในการต่อสู้ของเขาสักเท่าไหร่ครับ แต่ที่แน่ๆเนี่ย เขาก็น่าจะมีความสามารถพื้นฐานของเผ่ามิงครบทุกประการเลย นอกจากนี้สิ่งที่โดดเด่นที่สุดในตัวของลินเบิร์กเลยก็คือ เครื่องจักรไอน้ำสไตล์ steampunk ที่เขาใช้มันทุกครั้งในการปรากฏตัว เช่น jetpack ที่เขาใช้นั่นเองครับ ตัวของลินเบิร์กก็น่าจะเป็นหนึ่งในแผนกวิทยาการ มันสมองคนสำคัญของคณะปฏิวัติ และที่สำคัญเลยเนี่ย ความสามารถในการต่อสู้ของเขา มันจะต้องไม่ธรรมดาแน่ๆเลยครับ ถึงขั้นสามารถขึ้นมาเป็นหนึ่งใน4ผู้นำของคณะปฏิวัติได้ขนาดนี้นะ Bepo เป็นคนเผ่ามิงสายพันธุ์หมีขั้วโลก ที่ปัจจุบันเนี่ยเขาก็เป็นหนึ่งในสมาชิกคนสำคัญของกลุ่มโจรสลัดฮาร์ดดำรงตำแหน่งเป็นต้นหนเรือครับ ผู้มีประสาทสัมผัสหูเป็นเลิศ มีประโยชน์ทั้งในการเดินเรือ และในการต่อสู้ด้วยเช่นกันครับ แล้วก็ดูเหมือนกับว่า Bepo จะใช้ความสามารถพื้นฐานของเผ่ามิงในการต่อสู้เท่านั้น เราจะได้เห็นร่างซูลองของ Bepo ครับในช่วงท้ายของการต่อสู้ระหว่างกลุ่มโจรสลัดฮาร์ดที่นำโดยทาฟาลกาดีวอเตอร์ลอและกลุ่มโจรสลัดหนวดดำที่นำโดย Marshall D. Teach ซึ่งผลของการต่อสู้ก็กลายมาเป็นฝ่ายของลอครับที่ได้รับความพ่ายแพ้แบบยับเยิน จนตัวของลอเนี่ยเกือบจะต้องสูญเสียพลังพิเศษจากผลปีศาจผลโอเปโอเปของตนเองไปแล้ว แต่ก็ได้ตัวของ Bepo ในร่างของซูลองนี่แหละครับที่เข้ามาช่วยเหลือไว้ได้ทันเวลา ที่ถึงแม้ว่าจะเป็นภายในระยะเวลากลางวันที่ไม่มีดวงจันทร์แต่ด้วย Rumble สูตรพิเศษของชอปเปอร์ก็สามารถทำให้ตัวของ Bepo เปลี่ยนร่างเป็นร่าง sulong ได้ดังใจนึกสกัดกั้นสมาชิกของโจรสลัดหนวดดำและคว้าตัวของลอหนีลงทะเลไปได้สำเร็จครับซึ่งในตอนนี้เนี่ยเราก็จะยังไม่รู้ชะตากรรมของพวกเขานะครับว่าเป็นยังไงกันบ้าง เปโดรเขาเป็นเผ่ามิงสายพันธุ์เสือจากัวครับในอดีตเขาเคยเป็นกัปตันของกลุ่มโจรสลัดน็อกซ์ที่ปัจจุบันเนี่ยก็ได้กลายมาเป็นหัวหน้าของกลุ่มกาเดียนกลุ่มผู้พิทักษ์แห่งป่าปลาวาฬบนเกาะโซที่เคยมีค่าหัวสูงถึง382ล้านเบรี เขาได้ออกจากเกาะโซไปพร้อมกับกลุ่มหมวกฟางเพื่อที่จะเดินทางไปช่วยเหลือซันจิที่เกาะโฮเค้กครับในการต่อสู้ที่นั่นเนี่ยเขาก็ได้ทำหน้าที่สร้างความปั่นป่วนดึงความสนใจจากเหล่าแม่ทัพขนมหวานได้เป็นอย่างดีและสมศักดิ์ศรีมากๆครับทักษะในการต่อสู้ของเปโดรเนี่ยส่วนมากก็จะเป็นวิชาดาบที่ผสมผสานกันกับพลังไฟฟ้าอิเล็กโตรทางด้านการเคลื่อนไหวของเขาก็ไม่ธรรมดาเลยครับที่นอกจากจะเคลื่อนไหวได้อย่างคล่องแคล่วว่องไวแล้วก็ยังมีการใช้หางสร้างการเคลื่อนที่แบบที่ศัตรูของเขาเนี่ยจะต้องคาดไม่ถึงอย่างแน่นอน ถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้มีโอกาสเห็นตัวของเปโดรใช้ร่าง sulong เลยแต่การต่อสู้ของเขาทั้งหมดที่เราได้เห็นเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะสมเกียรติสมศักดิ์ศรีจนวาระสุดท้ายของเขาเลยล่ะครับเรียกได้ว่าการเสียสละของเขาจะต้องตราตรึงอยู่ภายในหัวใจของแฟนๆวันพีซตลอดไปอย่างแน่นอนครับ คอนเซลอตเขาเป็นเผ่ามิงสายพันธุ์สุนัขจิ้งจอกเป็นหนึ่งในสมาชิกระดับหัวหน้าของกลุ่มมัสเกตเทียหรือกลุ่มทหารเสือที่นำโดยอินุอาราชิครับมันก็จะเป็นดาบคู่ขนาดสั้นสไตล์ตะวันตกที่ใช้ควบคู่ไปกับพลังสายฟ้าอิเล็กโตรที่เขาก็จะสามารถใช้มันได้อย่างสง่างามเราจะได้เห็นคอนเซลอตในร่าง sulong แบบเต็มๆก็ในการต่อสู้ที่โอนิงาชิมะที่เขาได้เข้าไปช่วยเปิดทางให้กับอินุอาราชิและเนโกะบาบูชินั่นเองครับ วันด้าเธอเป็นคนเผ่ามิงสายพันธุ์สุนัขและเป็นหนึ่งในสมาชิกของกลุ่มทหารเสือหรือมัสเกตเทียของอินุอาราชิที่นอกจากจะมีความสามารถทางด้านร่างกายของเผ่ามิงทุกประการแล้วเธอก็ยังมีประสาทสัมผัสการดมกลิ่นที่ยอดเยี่ยมซึ่งอาวุธที่เธอมักจะใช้เลยก็คือดาบควบคู่ไปกับพลังสายฟ้าอิเล็กโตรนั่นเองครับเราจะได้เห็นวันด้าเปลี่ยนร่างเป็น sulong กันแบบเต็มๆก็ในมังงะวันพีซตอนที่ 995 ช่วงการต่อสู้ครั้งใหญ่ที่โอนิงาชิมะวันด้าได้ร่วมมือกับแครอทต่อสู้กับชาร์ลอตเปโรสเปโรและสามารถเอาชนะแก้แค้นให้กับเปโดรได้สำเร็จครับหลังจากจบการต่อสู้ครั้งใหญ่ที่โอนิงาชิมะวันด้าก็คือหนึ่งในคนที่สนับสนุนให้แครอทขึ้นเป็นผู้นำของเผ่ามิงนั่นเองครับ ชิชิเลียน ชิชิเลียนเป็นเผ่ามิงสายพันธุ์สิงโต และเป็นหนึ่งในหัวหน้าหน่วยของกลุ่มมัสเกตเทีย หรือกลุ่มทหารเสือของอินุอาราชิด้วย สไตล์การต่อสู้ของชิชิเลียน ก็จะเป็นการใช้ดาบสไตล์ตะวันตกเหมือนกับชุดที่เขาสวมใส่ ผสมผสานเข้ากับพลังสายฟ้าอิเล็กโตรเลยล่ะครับ กว่าจะได้เห็นชิชิเลียนแปลงร่างเป็นซูลองเนี่ย ก็ในมังงะวันพีซตอนที่ 988 ช่วงเริ่มต้นของการต่อสู้ที่โอนิงาชิมะ ที่เขาเนี่ยเปลี่ยนร่างเป็นซูลอง เข้าไปกำจัดพวกลูกกระจอกของไคโด เปิดทางให้ลูกพี่อย่างอินุอาราชิ และเนโกะมาบุชิเข้าไปต่อสู้กับไคโดนั่นเองครับ หลังจากจบการต่อสู้ที่โอนิงาชิมะ ชิชิเลียนก็ได้สาบานตนว่าจะปกป้องอาณาจักรโมโคโมะที่เกาะโซตลอดไปครับ อินุอาราชิ เขาเป็นคนจากเผ่ามิงสายพันธุ์สุนัข เป็นหนึ่งในสมาชิกของก้าวปลอกดาบแดง รับใช้โคสกิโอเด้ง และได้เข้ามาเป็นผู้นำของอาณาจักรโมโคโมะบนเกาะโซในเวลาต่อมาครับ โดยจะปกครองในช่วงเวลาเช้า ตั้งแต่ 6 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็น สลับกันกับตัวของเนโกะมาบุชิครับ ซึ่งกลุ่มของเขาเนี่ยก็จะมีชื่อว่ามาสเกตเทียครับ สไตล์การต่อสู้ของอินุอาราชิ เขาก็จะมีอาวุธเป็นดาบ รูปทรงคล้ายกับดาบเลเปียสไตล์ตะวันตก ควบคู่ไปกับพลังสายฟ้าอิเล็กโตร เราจะได้เห็นร่างซูลองของอินุอาราชิแบบเต็มๆ ในการต่อสู้ครั้งใหญ่ที่โอนิงาชิมะ ที่ก็จะเป็นการต่อสู้กับแจ็คแห่งภัยแล้ง หนึ่งในขุนพลคนสำคัญของกลุ่มร้อยอสูรนั่นเองครับ เนโกะมาบุชิ เนโกะมาบุชิเป็นคนเผ่ามิงสายพันธุ์แมว เขาเคยเป็นหนึ่งในสมาชิกของก้าวปลอกดาบแดง นักสู้ผู้รับใช้โคสกิโอเด้ง และได้ผันตัวมาเป็นผู้นำที่อาณาจักรโมโคโมะบนเกาะโซ เช่นเดียวกันกับตัวของอินุอาราชินั่นแหละครับ แต่ก็จะเป็นในช่วงเวลากลางคืน ตั้งแต่เวลา 6 โมงเย็นจนถึง 6 โมงเช้า ซึ่งกลุ่มของเขาเนี่ยก็จะถูกเรียกว่ากาเดียนครับ สไตล์การต่อสู้ของเนโกะมาบุชิ นอกจากจะมีเขี้ยวเล็บที่ใช้ควบคู่ไปกับพลังสายฟ้าอิเล็กโตรแล้ว เขาก็จะมีหอกที่ตรงส่วนใบมีดเนี่ยเหมือนกับตรีศูลใช้ในการต่อสู้ได้อย่างคล่องแคล่ว และหลังจากที่ตัวของเนโกะมาบุชิถูกทรมานจนเสียแขนซ้ายไป เขาก็ได้ติดตั้งแขนเทียมเป็นปืน2ลำกล้องมาแทน ใช้เป็นอาวุธลับเซอร์ไพรส์คู่ต่อสู้ของเขาในการต่อสู้ได้เช่นกันครับ เราจะได้เห็นร่างซูลองของเนโกะมาบุชิกันแบบเต็มๆ ก็ในการต่อสู้ครั้งสุดท้ายที่โอนิงาชิมะ ที่เนโกะมาบุชิเนี่ยต้องเข้าต่อสู้กับแจ็คแห่งไผ่แล้ง และชาลอตเปโรสเปโรนั่นเองครับ หลังจากจบการต่อสู้ครั้งใหญ่ที่นี่แล้ว ทั้งเนโกะมาบุชิและอินุอาราชิก็พากันเกษียณจากตำแหน่งผู้นำของเผ่ามิง และแต่งตั้งให้ตัวของแครอทขึ้นมาเป็นผู้นำของเผ่ามิงแทนนั่นเองครับ แครอทเป็นเผ่ามิ้งสายพันธุ์กระต่าย ในช่วงแรกที่แครอทปรากฏตัวออกมานั้น เธอเป็นเพียงแค่นักรบฝึกหัดของเผ่ามิงเท่านั้นครับ และในเวลาต่อมาที่กลุ่มหมวกฟางต้องการจะออกเดินทาง ไปช่วยพวกพ้องของเขาอย่างซันจิที่เกาะโฮเค้ก เธอก็ได้แอบขึ้นเรือซันนี่ตามมาด้วย นั่นทำให้ตัวของแครอทจะต้องตกมาอยู่ภายใต้การดูแลของเปโดรไปโดยปริยายครับ ระหว่างนั้นเนี่ยเธอก็ได้ฝึกฝน เรียนรู้ทักษะการต่อสู้มาจากเปโดรไปในตัวด้วย ความพิเศษของแครอทก็คือเธอจะมีแรงกระโดดที่มหาศาลมากกว่าเผ่ามิงทั่วไป จากความที่เธอเนี่ยเป็นสายพันธุ์กระต่าย รูปแบบการต่อสู้ของเธอส่วนใหญ่ก็จะเป็นการเตะ การต่อย และปล่อยกระแสไฟฟ้าผสมผสานกันเข้าไปครับ เราจะได้เห็นร่าง sulong ของแครอทครั้งแรก ในมังงะวันพีซตอนที่ 889 ช่วงท้ายของการต่อสู้ที่เกาะโฮเค้ก เธอได้เข้าไปทำลายกองเรือของบิ๊กมัม เปิดทางให้พวกกลุ่มหมวกฟางแล่นเรือซันนี่หนีฝ่าออกไปจากเกาะโฮเค้กนั่นเองครับ หลังจากนั้นแครอทก็ได้เข้าร่วมกับกลุ่มหมวกฟางในการต่อสู้กับกลุ่มร้อยอสูรที่ดินแดนวาโนะบนเกาะโอนิงาชิมะ ที่เธอเนี่ยก็ได้ร่วมมือกับวันด้าโค่นชาลอตเปโรสเปโรล้างแค้นให้กับเปโดได้สำเร็จครับ หลังจากการต่อสู้กับกลุ่มร้อยอสูรจบลง อินุอาราชิ และเนโกะมาบูชิ ผู้นำของเผ่ามิง และอาณาจักรโมโคโมะก็อยากจะขออยู่ที่ดินแดนวาโนะนี้ต่อไปครับ จึงได้ขอสละตำแหน่งจากผู้นำของเผ่ามิง และให้แครอทขึ้นมาเป็นผู้นำของเผ่ามิงต่อจากตนเองครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิปเผ่ามิงสุดแกร่งที่เรียกได้ว่าผมเนี่ยพยายามขุดคุยข้อมูลต่างๆที่เกี่ยวข้องกับเผ่ามิงมาเท่าที่ผมจะสามารถหามาได้แล้วล่ะครับหวังว่ามันจะละเอียดมากพอที่จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆที่เข้ามารับชมกันนะครับซึ่งผมก็อยากที่จะหยิบเอาเผ่าพันธุ์ต่างๆในเรื่องวันพีชมาทำเป็นคลิปให้เพื่อนๆได้ดูกันอยู่แล้วนะครับแต่ถ้าเพื่อนๆอยากจะให้เราทำเรื่องราวเกี่ยวกับเผ่าพันธุ์ไหนในเรื่องวันพีชเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะครับถ้ามีคนอยากดูมากพอแล้วก็ผมก็จะหยิบเอาเผ่าพันธุ์นั้นมาทำเป็นคลิปให้เพื่อนๆได้ดูกันก่อนกันแล้วกันนะครับยังไงก็ช่วยกันกดปุ่ม Subscribe ไลค์แชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมสร้างผลงานดีๆแบบนี้กันต่อไปในทุกสัปดาห์ด้วยนะครับเพียงเท่านี้ผมก็แฮปปี้แล้วล่ะครับ <laughs> แต่ว่าสิ่งสำคัญที่สุดเลยเนี่ยผมก็ต้องขอกล่าวขอบคุณเหล่า Membership ที่สมัครกันเข้ามาเป็นกำลังใจให้ผมในทุกๆเดือนด้วยนะครับขอบคุณมากจริงๆครับแล้วก็อย่าลืมไปกดปุ่ม Subscribe ช่อง Shinobi Movie ช่อง YouTube ที่เราจะมาพูดคุยกันในเรื่องราวของภาพยนตร์และซีรีส์ให้ผมกันหน่อยนะครับช่วงนี้ก็มีคลิปข้อมูลเกี่ยวกับภาพยนตร์ใหม่ๆเจ๋งๆเพียบเลยนะใครที่ชอบดูหนังดูซีรีส์เนี่ยสามารถเข้ามากดติดตามรอกันเอาไว้ได้เลยครับสุดท้ายนี้ครับขอบคุณที่อยู่เคียงข้างกันมาตลอดเลยนะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ